สวัสดีทุกคนที่รับชมคลิปช่อง Nackseeyou ในวันนี้กันด้วยนะครับผมเรามาถึงจุดที่แบบว่าเราไม่มี ID เล่นนะครับในวันนี้ผมต้องไปเริ่มเล่น ID ใหม่เพราะว่า ID ผมต้องเอาไปให้พี่เนมแล้วนะทุกคนทุกคนก็ฝากไปให้แบบพี่เนมแบบเอา ID คืนผมทีเถอะอะไรงี้นะครับผมวันนี้ก่อนจะไปรับชมคลิปก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งกดติดตามกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับที่สำคัญผมขอฝากเพจซื้อขายดีช่องทาง Facebook กันด้วยเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างใน description ของ YouTube นะครับผมฝากไปติดตามกันด้วยแล้วก็ขอบคุณมากๆตอนนี้ 70,000 ผู้ติดตามนะครับใน YouTube ของเราขอบคุณมากๆที่ติดตามกันนะครับผมแล้วก็แอบบอกกระซิบนะผมตอนนี้เราจะมีแบบเว็บเติมเกมมาแนะนำนะใครอยากเติมเกม Free Fire บ้างลองคอมเมนต์ดูหน่อยเดี๋ยวพี่เอาลิงก์มาให้นะจ๊ะไปรับชมเกมกันเลย เอาละครับเอาละครับทุกคนตอนนี้เข้ามาสู่ในเกมกันแล้วกับการเริ่มต้นใหม่ของน้องไข่แมวอุ้ยศัตรูลงเต็มหัวเลยวงฟ้าโอ้ยแล้วจับด้วยลูกซองลูกซองที่ GM บอกว่าโดน nerf ใน patch นี้แต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่เลยนะครับ แม่งโดน buff ขึ้นมาชัดๆเลย ไม่ตายอีกเหรอไอ้หนุ่ม เอ็งถึกไปไหนวะเนี่ยเฮ้ย มันโดน nerf หรือมันโดนอะไรวะมันกูว่าไม่น่าโดน nerf แหละกูว่าโดนถอดลูกกระสุนออกจากปืนหรือเปล่า เบาเกินเฮ้ยเมื่อกี้คนลง4คนเลยแต่เรายิงได้แค่คนเดียวเองนะผู้ชมเอ้ย เก็บของแล้วกันครับผมเพื่อนมันวิ่งหนีไปไหนหมดแล้ววะเนี่ยเมื่อกี้วิ่งไปฝั่งนู้นปะ ฝั่งซ้ายหรือฝั่งไหนไม่ได้มองเลยอุ้ยตรงนี้มีคน บนหัวแล้วก็มีคนเพื่อนเราโดนลุมเพื่อนเราโดนเซิง มาแล้วเพื่อนเรามาแล้วเพื่อน ลิงมันแปลเป็นลิง
Double kill. Triple kill.
กำลังวิ่งมากำลังวิ่งไงคนนึง จุกหลอกไปหนึ่งที จุกหลอกไปหนึ่งที มันทำอะไรของมันวะ เฮ้ย เฮ้ย ไอ้หนุ่มทำอะไรของเองเนี่ย ฮ่า ได้สิน้องเอ้ยโดดขึ้นไม่ได้หรอวะ แป๊บนึงดิครับผมจะฆ่ามันด้วยวิธีไหนดีวะเนี่ยผมต้องหาของกันอ่ะ ผมคิดว่ามันออกไม่ได้หรอกคิดว่ามันออกไม่ได้หรอกอ่ะ วับปืนรอเลยวับปืนรอมึงเลยมาถ่ายลูกซองได้มา ก็มาดิน้อง เฮ้ย มาเอาปืนเองมาเอาของมาเดี๋ยวพี่จะไปชุบเพื่อนพี่น้อง
Quadra kill.
ลูกซอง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 นะลูกซองเลเวล2อัพไปก่อนไปหนึ่งเมื่อกี้ไม่งั้นเป็นเลเวล3ไหมเนี่ยเอามาใส่เลเวล2ดีกว่าโอเค ตังค์มี300นะผู้ชมไอ้วอลมี6หน่วยนะครับโอ้ยนี่ไงชีวปืน
Low.
ฮะอะไรนะเพื่อนบอกว่าอะไรนะ ฮะ โอเคตอนนี้เราชุบเพื่อนเข้ามาหมดแล้วนะครับผมเห็นตู้มันเปิดพอดีว่ะคนอย่างเราอยากรู้อยากเห็นอยู่เลยครับต้องไปแวะทักทายสักหน่อยเร็ววิ่งมาอย่างนี้แต่ว่าตู้เปิดต่อหน้าต่อตาเอ้ยแต่ผมไม่มีปืนยิงไกลเลยนะว่ะมีแต่ลูกซองนะครับซองกระบอกให้ตายเถอะนะครับ ไหน เฮ้ยไม่มีคน อุ้ยสวยงามยิงก็สวยงามขอละกันนะเพื่อนนะไม่รู้ใครทิ้งเอาไว้นะเห็นร่องรอยแบบเขาทิ้ง AW ไว้นะครับเนี่ยไม่ใช่ AW กระสุน AW พูดผิดน่าจะอยู่บนโรงพยาบาลหรือเปล่าวะเฮ้ยมันเหมือนมันปรับภาพใหม่ป่ะรู้สึกภาพมันแปลกๆนะเนี่ยโรงพยาบาลดูดิ สีมันเหมือนมันเลอะๆอะไรสักอย่างหนึ่งอะ อุ้ยเอาละครับท่านผู้ชมตอนนี้เราเข้ามาอยู่บนพีครับผมเมืองแห่งคนจริงมีคนจริงวิ่งกลางทุ่งอย่างนี้จะจริงจริงหรือเปล่าจะจริงจริงหรือเปล่าโอเคนะครับผมคนจริง เฮ้ยแต่เขาจะชุบเตียงได้ปะวะ แบบนี้แบบอุ้ยเกือบผม โหน่าต้องปล่อยไปก่อนนะตัวนั้นน่ะ น่าซ้ำไม่ได้ มันจะหนีมันจะหนี อุ้ยไม่ดาวได้ยังไงวะน่ะ ให้ตายเถอะเป็นไปได้ยังไงผู้ชม damage bug หรือเปล่าเรายิงไม่เข้าวะ โหยิงไม่เข้าเหรอ เอ้ยเฮ้ยยังไงกระสุนเหลือ7 นัด ตอนนี้โหลดร้อนครับผมต้องเติมยาก่อนตอนนี้ต้องเติมยาก่อน เรายิงได้ไปแล้ว2 ตัวนะผู้ชมเราต้องใจเย็นเราต้องใจเย็นให้มากกว่านี้
Double.
เฮ้ยมันจะมีตี้ใหม่มาหรือเปล่าวะเนี่ย โอเคเก็บของก่อนเก็บไอ้วอลเฮ้ยดีหน่อยแผ่นนี้แบบยิงตายได้วอลเลยดีคือแบบดีมาก very ดี very good สุดยอดไปเลยอ่ะ เอาเก็บปืนพกไว้ก่อนแล้วกันนะครับผม เมื่อกี้ศพมึงตัวไหนตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ อุ้ยมีเครื่องดีดด้วยนะครับ โอ้ยอะไรวะนะทำไมมันยิงรู้ว่าผมได้วะ โอ้แล้วมันยิงยากจัดเลย เจ็บเหมือนกันนะนายอ่ะเอาดิ โอ้โหแล้วกูโดน AW ตอนนี้ฟาเลต เฮ้ยกูว่า damage กูมัน bug กันแหละ โอ้โห ยิงขนาดนี้ไม่ตายได้ยังไงวะ
Rampage.
โอ้โหเกินไปว่ะเฮ้ย skin ปืนไม่มีก็เลยแบบไม่ให้ยิงแรงงี้เหรอเกินไปนะเกม แล้วหนึ่งนะเพื่อนเรายังอยู่สบายดีครบเนาะโอ้แม่งพีคแม่งเมืองคนจริงของจริงว่ะ ตึงจัดนัวเกินนะครับ เอาปืนระเบิดมาไว้พังเราไม่มีว่ะไม่มีปืนระเบิดในการพังด้วยไอ้วอวีคืออะไรไม่เข้าใจ ผมต้องเข้าไปเช็คบ้านแล้วบ้านมันยิงผมมาเมื่อกี้ตั้งไม่700อุ้ยนี่ไงมีคนอยู่ในบ้าน มีคนอยู่ในบ้านพอดีครับผมตรงระเบียงเห็นแบบแสงวิบวับเลยอ่ะคือแบบเด่นมาแต่ไกลเลยแสงมึงเนี่ยไหน อุ้ยยิงไม่ได้นะครับผม ยิงไม่ได้ยิงไม่ได้เห็นแสงแต่มันยิงไม่ได้ โอ้ยมันเปิดโคโน่ด้วย อย่างนี้ก็หวานหมูแล้วครับจังหวะนี้ยังไงอุ้ยไม่หวานละว่าเริ่มไม่หวานละ ใจเย็นๆนะใจเย็นนะ ไม่เป็นไร บนบ้านไม่ลงครับผม บนบ้านไม่ยอมลงมาใช่ไหมเนี่ย บนบ้านไม่ลงมานะครับเดี๋ยวผมต้องซื้อตะโขบ4ก่อนว่ะกับแม็กลั่นนะไม่ไหวไม่ไหวซื้อชิปกันหัวด้วยนะครับซื้อยาดมแถมซื้อทุกอย่างตอนเนี้ยอยู่ไหนว่าของแต่งปืนเคลียร์ใส่หมดแล้ว มันดักวงผมแน่ เอาละ มันไปไหนแล้ววะ มันไปเร็วจังวะเฮ้ยผมว่าผมต้องใช้เครื่องดีดไปแล้วแหละครับท่านผู้ชมในจังหวะนี้ตั้งแล้วก็ดีดไปเลยไปโรงเรียนยาวๆมาดูดิมันจะวิ่งไปดักเราตรงไหน ผมว่าต้องขวามือต้องเจอมันแน่นอน เดี๋ยววิ่งฉีกเลยเพราะเมื่อกี้มันอยู่ตรงหินถ้าวิ่งมาก็คงวิ่งได้ไม่ไกลนะครับ เอาละเข้ามาถึงในวงแล้วไม่เจอศัตรูว่ะแต่ว่าเหมือนจะอยู่บ้าน L มั้งไอ้ตี้เนี่ย ไอ้ตี้ที่ผมตามหาน่าอยู่บ้าน L ตี้ snipe ที่มันยิงเราอ่ะ แล้วแม่งยิงอย่างแม่นเลยนะครับ มีเปล่าวะบ้าน L นอกบอกก็ไม่มี ผมว่าเป็นไปได้มากสุดน่าจะบ้าน L หลังนี้แหละเดี๋ยวต้องเข้าไปตรวจสอบดูละ
ไปตรงนั้น
เอาว่ามีเสียงชักปืน
ให้มันดีหน่อยครับฮัลโหล
ฮะ เพื่อนบอกว่าอะไรวะ ดูเพื่อนพูดว่าอะไรนะครับ อะไรฮัลโหลฮัลโหลสักอย่างหนึ่งนี่แหละอุ้ย โดนด้วย เอาไปกินอีกลูกหนึ่งไปไหน เว้ย โอ้ยเกือบตาย อุ้ยเกือบตาย เบอร์3มันด่าใครอะด่าเพื่อนตัวเองเหรอทำไมด่าเพื่อนตัวเองทำไมวะเพื่อนเขาก็ไม่ทำอะไรให้เลยนะ ต้องรีบเข้าไปส่งทบเพื่อนละวงก็แคบแคบได้มา8 คิวเองหรือว่าเยอะแล้วก็ไม่รู้ ไปเดี๋ยวขับรถเข้าวงดีกว่า เว้ยขวามือเหมือนจะมีคนยิงกันอยู่นะเพื่อนเราก็เหมือนจะแบบส่องมาทางนี้นะสโคปอะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาสำรวจให้เพื่อน เฮ้ยมีคนเนี่ยอุ้ยเบรกทำไมรถขับดิรถ เฮ้ยฝั่งนู้นมีคนนะผมไม่ใช่ฝั่งไกลๆฝั่งสะพานอะ ใกล้ๆผมก็มีคน อ๋อขอเก็บของกันแล้วกันนะที่ก่อนโอเคมีปืนดีๆป่ะขอดูดิขอดูดิอุ้ยลูกซองเหมือนเรามีละ ในบ้านข้างซ้ายมือมีคนนะครับ ต้องเข้าไปชาร์จบ้านว่ะ เพราะว่าต้องเข้าไปชาร์จบ้าน ถ้าเราอยากมีของเพิ่มนะ นี่ไง เต็มหัว เข็มชุบด้วยนี่ไง
Killing spree.
สวยได้เข็มชุบด้วยครับจังหวะนี้ ซอง3โอ้มันมีแค่สไนเหรออุ้ยมีตัวต้องบอกมา มีตัวต้องบอกมาท่านผู้ชมมีตัวต้องบอกมา ผมมีเครื่องดีด2อัน
ไปตรงนั้น
โอ้มันแอบเพื่อนเราอย่างนี้ก็ แปลงเป็นเลือดยังไง เรียบร้อยแปลงเป็นเลือดเลยนาย เหมือนจะมีคนอยู่นอกหมอกฝั่งนู้นก็เหมือนจะมีคนอีกนะ เอายังไงดีวะเนี่ยเราจะวิ่งดีดเครื่องดีดไปทางไหน นี่ตัวนี้ยิงเพื่อนผม ผมยอมไม่ได้ แล้วผมยอมไม่ได้ที่จะประเด็นมาลูกซองแพทนี้ที่เขาบอกว่า nerf นัก nerf หนาเดี๋ยวลองมายิงสิมันเอ้ยเจอเฮ้ย ฝั่งนู้นมีคน ไม่แล้วเมื่อกี้มันตรงนี้ไม่มีคนเลยไม่ใช่เหรอวะก็เพิ่งดีดมาเลยหายไปไหนวะเนี่ย อุ้ยตามโอ้โหตรงนู้น3ตัว What the fuck 3ตัวเลยเหรอ เราจะข้ามยังไงมา3ตัวเดียวตรงนี้ฮะ เฮ้ยดาวหนึ่ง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 มันดาวหนึ่งมันดาวหนึ่งผู้ชม มันดาวหนึ่งครับ เฮ้ยอย่าเลยนะโอ้โหเลย ชิบหายละ เอ้ายิงกล่องศพทำไมวะเนี่ยกูเนี่ย
Killing spree.
ผมยิงกล่องศพเฉยเลย โอ้โห ตัวไหนจ่อยว่าผมว่าอ๋อเห็นละ เหลือ3ตัวสุดท้ายครับผมเหลือ3ตัวสุดท้ายยังพ้นจังหวะนี้โอ้ยระเบิดไม่ขึ้น ผมว่าต้องขึ้นบันไดทางนี้ว่ะถ้าไปขึ้นข้างนอกบอกไม่น่าจะรอด มาเพื่อนชาร์จเลยเพื่อนชาร์จแม่งเลยเพื่อน ชาร์จมาเลยเพื่อน สวยงามเพื่อนเอาไป2ตัวเลยกูไม่ได้ตัดตัวอ๋อเพื่อนเราขึ้นบนหลังคาครบเอาละเหลือ2คนสุดท้ายมันจะอยู่ฝั่งนู้นนะครับผมจังหวะนี้ยังไงอุ้ยอยู่ข้างในอุ้ยอยู่ข้างในโกดัง ต้องรีบเล่นต้องรีบเล่นต้องบีบโซนมาเล่น ยังโอ้โห เรียบร้อย ก็เอาเป็นว่าจบไปที่เรียบร้อยนะครับผมสำหรับการแบบว่าที่เราต้องมาเริ่มเล่นตัวใหม่นะเพราะเราต้องเอาไอดีให้พี่เนม ลำบากจริงๆนะทุกคน